บทที่สามร้อยห้าสิบห้า เข้าสู่ศาลบรรพบุรุษกองคาราวานของราชากวางไม่รู้ว่ามันมาที่ศาลบรรพบุรุษมากี่ครั้งแล้วหลังจากตรวจสอบแล้วก็ปล่อยอย่างรวดเร็วถังซานและคนอื่นๆก็ไม่สนใจเช่นกันก่อนออกเดินทางถังซาน ได้สนทนาเชิงลึกกับราชากวางกล่าวว่าหลังจากที่พวกเขากลับมาจากศาลบรรพบุรุษถังซานจะแนะนำให้พวกเขารู้จักกับเจ้าเมืองถังซานยังแสดงความจริงใจต่อราชาปีศาจกวาง โดยบอกเขาว่าเขาต้องพยายามตามหาเจ้าแห่งวงเวทและอย่างน้อยก็นำมิตรภาพของอาจารย์ผู้นี้กลับคืนมาหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายทดสอบกันและกันราชากวางบอกถังซาน ว่าการควบคุมต่ำของพวกเขาหลังจากชัยชนะครั้งล่าสุดนั้นเหมาะสมมากและไม่ก่อให้เกิดการจลาจลจากมนุษย์มากขึ้นแม้ว่าอิทธิพลจะไม่เล็กในเมืองเคอรี่แต่ก็ไม่ได้ ทำให้สถานการณ์ขยายตัวแม้ว่าผู้ส่งสารจากศาลบรรพบุรุษจะไม่พอใจเขาไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่าการเตือนราชากวางหลิงซีให้ปล่อยให้ถังซานและคนอื่นๆไปที่ศาลบรรพบุรุษเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมท้ายที่สุด เผ่าสัตว์ประหลาดก็ยังไม่เห็นมนุษย์ในสายตาของพวกเขา นี่เป็นข่าวดีสำหรับถังซานและคนอื่นๆอย่างไม่ต้องสงสัยยิ่งพวกเขามีเป้าหมายน้อยเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งมีโอกาสผ่านระดับนี้มากขึ้นเท่านั้น ราชากวางหลิงซี่กล่าวว่ามีการเตรียมการสำหรับพวกเขาแล้ว และหลังจากรายละเอียดเฉพาะใครบางคนในราชสำนักบรรพบุรุษก็บอกพวกเขาว่าควรทำอย่างไรตามธรรมชาติ ส่วนจะฝ่าฟันอุปสรรคได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับผลงานของพวกเขา กระบวนการกลั่นน้ำทะเลเป็นวิธีที่ดีที่สุด การสูญเสียเกมและการทำลายศักดิ์ศรีที่สะสมมาก่อนไม่จำเป็นต้องตาย เรื่องนี้ก็ยังทำเงินได้อยู่ ราชาปีศาจหลิงซียังเตือนถังซานอีกครั้งโดยหวังว่าพวกเขาจะพบเจ้าแห่งวงเวท แม้ว่าราชาปีศาจหลิงซีจะไม่ได้พูดอย่างชัดเจน แต่เขาได้แสดงความหมายของเขาอย่างชัดเจนแล้ว เขาสามารถช่วยถังซานและคนอื่นๆให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้และเขาก็สามารถทำลายพวกมันได้ทุกเมื่อถังซานเห็นด้วยกับสิ่งนี้โดยธรรมชาติอย่างน้อยในช่วงเวลาสั้นๆเขายังต้องการความช่วยเหลือจากราชาปีศาจหลิงซี หลังจากผ่านด่านแล้วจะมีหน้าผาสูงชันสองข้างทาง โดยมีหน้าผาหลายพันแห่งตั้งตระหง่านอยู่ทั้งสองข้าง ถนนสายกลางกว้างมากสามารถรองรับตู้โดยสารได้ยี่สิบตู้ขนานกัน หากสังเกตดีๆจะพบว่ากำแพงหินทั้งสองข้างดูเหมือนจะถูกฟันด้วยอาวุธแหลมคม และไม่ได้เกื้อตัวขึ้นเองตามธรรมชาติ ภูเขาสูงขนาดนี้ถูกตัดออกจากอุโมงค์แล้ว นี่มันพลังอะไร หลังจากเข้ามาในพื้นที่นี้ถังซานก็รู้สึกเบาๆว่าจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังอย่างยิ่งยวดอยู่ในราชสำนักบรรพบุรุษและทำให้เขารู้สึกกลับสู่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เล็กน้อย ลานของบรรพบุรุษเปล่งรัศมีอันอุดมสมบูรณ์ของสวรรค์และโลกออร่าเหล่านี้อุดมไปด้วยคุณลักษณะแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่พลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์แต่ก็ร่ำรวยมาก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมศาลบรรพบุรุษจึงกำหนดให้เฉพาะขุนนางเข้ามาไม่ใช่ขุนนางเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะดูดซับออร่าอันอุดมสมบูรณ์ของสวรรค์และโลกในราชสำนักบรรพบุรุษอาบน้ำด้วยจิตวิญญาณแห่งสวรรค์และปฐพี แม้ว่าจะไม่ได้ใช้พลังชวนเทียนแต่ถังซานก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังของเลือดในร่างกายของเขาที่ดูดซับจิตวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกด้วยตัวมันเอง อย่างไรก็ตามรัศมีสวรรค์และโลกเหล่านี้ยังคงผสมกันเล็กน้อย และหากคุณต้องการได้รับประโยชน์ที่แท้จริงจากออร่าเหล่านี้ คุณยังต้องได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แต่เมื่อเทียบกับเมืองเคอรี่ที่นี่ดีกว่ามาก ถังซานสามารถสัมผัสได้ว่าพลังงานทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกเหล่านี้แผ่ซ่านมากขึ้นจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น คุณสมบัติของออร่าที่ปล่อยออกมาจากยอดเขาของบัลลังก์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ต่างกันก็ต่างกัน ซึ่งนำไปสู่ออร่าของสวรรค์และโลกในราชสำนักของบรรพบุรุษที่ค่อนข้างผสมกัน ในขณะนี้แสงสว่างจ้าขึ้นบนท้องฟ้าในทันใด และร่างหนึ่งบินตรงเหนือภูเขาภูเขาศักดิ์สิทธิ์เซียงถิง และชายที่บินได้เข้าไปในศาลบรรพบุรุษถังซานกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างบนรถม้าและเพ่งสายตาไปที่ร่างนั้นอย่างรวดเร็วดู ไม่ชัดเจนเขาทำได้เพียงแยกแยะว่าร่างนั้นดูเหมือนเป็นสีขาวมีปีกสีขาวกระพือปีกในอากาศและทั้งตัวก็ดูเหมือนจะบ่งบานด้วยแสงอันศักดิ์สิทธิ์รัศมีอันทรงพลังของมันดูเหมือนจะตัดผ่านท้องฟ้า และหายไปในราชสำนักของบรรพบุรุษในทันทีแข็งแกร่งมากจักรพรรดิปีศาจใหญ่ถังซานตกตะลึงร่างสีขาวนี้เขาแยกแยะได้อย่างชัดเจนว่าดูเหมือนปีศาจนกกระเรียน แม้ว่าจะไม่มีฐานการฝึกฝนในระดับของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แต่ฉันเกรงว่ามันจะเกือบจะเหมือนกันหากคุณกล้าบินเหนือศาลบรรพบุรุษจินตนาการถึงตัวตนของอีกฝ่ายได้ในเวลานี้ ขบวนรถของพวกเขาได้ข้ามถนนบนภูเขาที่ทอดยาวและในที่สุดก็มาถึงลานบ้านของบรรพบุรุษเมื่อมองแวบเดียวลานบ้านของบรรพบุรุษที่ล้อมรอบด้วยภูเขาเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ไกลสุดลูกหูลูกตา อาคารและต้นไม้สูงทุกชนิดเกือบครอบคลุมทั้งแอ่ง บนแอ่งมีพระราชวังสูงตระหง่านตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางลานบ้านของบรรพบุรุษ พระราชวังเกือบทุกแห่งสร้างขึ้นบนภูเขาลูกเดียว และรู้สึกเหมือนอยู่สูงขึ้นไปเล็กน้อย มีพระราชวังมากมายทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กและมีรูปร่างต่างกันแต่ทั้งหมดนั้นงดงามมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพระราชวังเหล่านี้เป็นที่พำนักของอำนาจสูงสุดในราชสำนักบรรพบุรุษที่ควบคุมพลังของทวีปนางฟ้าทั้งหมดอย่างแท้จริง เพียงแค่มองด้วยตาคุณก็สามารถสัมผัสได้ถึงความกดดันที่มองไม่เห็นจากพระราชวังเหล่านี้ วังใกล้กับทางซานและที่อื่นๆสร้างด้วยหินสีขาววังถูกสร้างขึ้นบนเนินเขาสูงประมาณห้าร้อยเมตร วังสีขาวทั้งหมดถูกยิงด้วยความน่าเกรงขามครอบงำ ด้านหน้าพระราชวังมีรูปปั้นขนาดใหญ่ถึงแม้จะไม่ใหญ่เท่ากับพระที่นั่งบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์แต่ก็มีความพิเศษเช่นกัน รูปปั้นแกะสลักเป็นเสือขาวขนาดใหญ่ที่มีปีกบนหลัง และร่างกายที่มีความยาวหลายสิบเมตรระเบิดออกด้วยรัศมีอันทรงพลังและดูร้าย ไม่ต้องสงสัยเลยที่นี่ควรเป็นวังของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว เส้นเลือดอสูรพยัคฆ์ที่แข็งแกร่งที่สุดจักรพรรดิอสูรอาวุโสบนภูเขาอีกลูกหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับพระราชวังจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวทั้งตัวเป็นห้องโถงทางการสีไล่ระดับที่งดงามตระการตา ส่วนล่างของห้องโถงอย่างเป็นทางการเป็นสีเขียวซึ่งดูเหมือนจะกลมกลืนกับพืชพันธุ์ต่างๆภูเขา ด้านบนเป็นสีแดงคะนอง การไล่ระดับจากสีเขียวเป็นสีแดงคะนองทำให้ดูเหมือนเปลวไฟที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า รูปร่างโดยรวมของวังคล้ายกับเห็ดขนาดใหญ่เล็กน้อยทางซานเดาว่านี่ควรเป็นวังที่เป็นของจักรพรรดิเทียนจริงจากมุมมองของเขา เขาสามารถเห็นเพียงรูปลักษณ์ของพระราชวังทั้งสองนี้เท่านั้น ผ่านการชักนำของพลังทางจิตวิญญาณทางซานสามารถสัมผัสได้ว่าวังเหล่านี้เป็นของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิเทียนจริง ล้วนดูดซับพลังงานทางจิตวิญญาณของชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินในอากาศกลืนและดูดซับพวกมันเหมือนน้ำวน แต่ยังปล่อยพวกมันภายนอกด้วยออร่าเหมือนปลดปล่อยส่วนที่ไม่ต้องการออกมาอีก ออร่าภายในราชสำนักมีมากมายแต่ซับซ้อน และดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการดูดซับ การกรองและการปลดปล่อยของพวกมันจริงๆนะ ตูไปเห็นแล้วตะลึงไม่ใช่แค่เขาแต่เพื่อนร่วมทีมของชเร็กหลายคนกลั้นหายใจในเวลานี้และมองออกไปข้างนอก พวกเขาทั้งหมดมาที่ราชสำนักบรรพบุรุษเป็นครั้งแรกก่อนที่พวกเขาจะมาที่นี่พวกเขามีจินตนาการมากมายเกี่ยวกับแกนแผ่นดินใหญ่ที่มีชื่อเสียงแห่งนี้อย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกเขาจะจินตนาการว่าอย่างไร เมื่อได้เห็นทุกสิ่งที่นี่จริงๆแล้วพวกเขาก็ยังรู้สึกตกใจอย่างมาก การที่ชนะสิบเกมของเคอรี่ซิตี้สร้างความมั่นใจและการพัฒนาระดับการฝึกฝนทำให้พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขามาที่นี่รู้สึกถึงรัศมีของสำนักบรรพบุรุษ พวกเขารู้สึกด้อยกว่าในหัวใจในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจว่าทำไมกลุ่มสัตว์ประหลาดถึงยังดูเหมือนจะไม่สนใจพวกเขาหลังจากที่พวกเขาบรรลุผลดังกล่าวที่นี่ พวกมันดูเหมือนเป็นหยดน้ำในมหาสมุทรและพวกเขาคิดการต่อต้านไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นแม้แต่ถังซานหัวใจของเขาหนักอึ้งในเวลานี้ เหตุผลสำคัญประการหนึ่งว่าทำไมเขาถึงยืนกรานที่จะมาที่ราชสำนักคือต้องเข้าใจโลกและเข้าใจว่าสัตว์ประหลาดและวิญญาณมีพลังมากเพียงใด เมืองเคอรี่เป็นเพียงเมืองเล็กๆตรงหัวมุม ว่ากันว่าเป็นเมืองที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาเมืองหลักแล้วบ้านบรรพบุรุษที่มีอำนาจมากที่สุดเป็นอย่างไร บทที่ สามร้อยห้าสิบหก ตอนนี้ถังซานเห็นแล้วสิ่งที่เขาเห็นแตกต่างจากคนอื่นๆด้วยความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขา เขาสามารถสัมผัสได้ถึงการดำรงอยู่อันห่างไกลในราชสำนักขนาดใหญ่แห่งนี้ พลังของทวีปนี้ ทั้งหมดถูกหลอมรวมจนสุดขั้วที่นี่ และพลังงานมหาศาลที่มีอยู่ในพระราชวังขนาดใหญ่ที่สะท้อนกันและกันด้วยบัลลังก์บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นมาจากการดำรงอยู่ที่ทรงพลังอย่างยิ่งถังซานถอนหายใจลึกๆในใจ เขารู้ว่าหากระดับการเพาะปลูกของเขาไม่สามารถฟื้นคืนสู่ระดับของราชาเทพเจ้าในอดีตได้ มิฉะนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะนำมนุษย์บนโลกนี้เพื่อต่อต้านสัตว์ประหลาดและวิญญาณ และมันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน จักรพรรดิและจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ระดับบนสุดเหล่านี้ แม้แต่ในอาณาจักรแห่งทวยเทพยังสามารถสวยงามราวกับเทพระดับสอง และแม้แต่สัมผัสระดับของเทพเจ้าระดับแรก แม้ว่าถังซานจะฟื้นฟูระดับ ราชาเทพและทำลายพวกเขาทั้งหมดฉันเกรงว่าเขาจะต้องต่อสู้กับโลกนี้ทั้งหมดและทำลายโลกใบนี้ทั้งหมดแต่ถ้าถูกทำลายทั้งหมดมนุษย์จะอยู่รอดได้อย่างไรมนุษย์บนโลกนี้ก็จะถูกทำลายด้วย เขาไม่สามารถย้ายมนุษย์ทั้งหมดบนโลกนี้ไปยังดาวดวงอื่นได้ เมื่อเข้ามาในโลกนี้เมื่อเห็นว่ามนุษย์ถูกกดขี่ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ต่ำที่สุดถังซานกำลังจุดไฟในหัวใจของเขานอกเหนือจากการหาภรรยาแล้ว อีกเป้าหมายหนึ่งที่เขาตั้งไว้สำหรับตัวเขาเองคือการช่วยให้มนุษยชาติในโลกนี้ลุกขึ้น ตอนนี้ดูเหมือนว่านี่จะต้องเป็นทางยาว หากเราต้องการให้มนุษย์ขึ้นไปบนโลกนี้จริงๆ ฉันเกรงว่าจะไม่สามารถบังคับมันได้ และเราต้องหาทางอื่นวิธีการทำอย่างละเอียดต้องใช้แผนระยะยาวสิ่งเร่งด่วนที่สุดคือพยายามสื่อสารกับโลกนี้เพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสเป็นพระเจ้า โดยการกลับสู่ระดับพระเจ้าเท่านั้นจึงจะสามารถระดมทุกสิ่งทุกอย่างได้เขามาพร้อมกับความทรงจำสัมผัสถึงพระเจ้าเพียงเล็กน้อยตราบใดที่เขาถูกค้นพบโดยเทพแห่งโลกนี้เขาจะได้รับการยอมรับว่าเป็นคนนอกอย่างแน่นอน เมื่อพบว่าเขามีภูมิหลังเป็นเทพราชาและมีศักยภาพที่จะทำลายโลกนี้ได้ก็สายเกินไปที่โลกนี้จะบีบคอเขาแล้วเขาจะกลับไปสู่ระดับเทพได้อย่างไรนี่คือวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดของทางซานพลังงานในทวีปนางฟ้ามีมากมาย ด้วยพรสวรรค์ของทางซานในการมีสติสัมปชัญญะแม้ว่าเขาจะไม่ได้ฝึกฝนเลยระดับการฝึกฝนของเขาเองจะเติบโตอย่างต่อเนื่องและวันหนึ่งเขาจะต้องเผชิญกับคอขวดระดับพระเจ้าเมื่อถูกกดขี่คุณต้องฝ่าเข้าไป ถ้าคุณมีชีวิตอยู่และเมื่อคุณบุกทะลวง แน่นอนว่าทางซานจะไม่รออย่างอดทนจนกว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นเขาต้องใช้ความคิดริเริ่มในการโจมตีและสร้างโอกาสให้ตัวเอง การสร้างโอกาสดังกล่าวต้องไม่เพียงแต่เป็นการประนีประนอมแต่ต้องไม่ข่มขู่อย่างหมดจดเขาต้องปรับปรุงความคิดอย่างต่อเนื่องเพื่อหาโอกาสที่ดีที่สุดและกำหนดแผนที่ดีที่สุดหลังจากที่ขบวนรถเข้ามาในสนามบรรพบุรุษ ความเร็วก็ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดกองคาราวานของราชาปีศาจกวางดูเหมือนจะมีสถานะค่อนข้างสูงแม้ว่าจะเดินทางไปตามริมถนนสายหลักแต่ก็ยังสามารถเดินทางบนถนนสายหลักได้ยิ่งภายในลานบ้านบรรพบุรุษลึกเท่าใด คุณก็จะยิ่งสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของเมืองแต่เมื่อพวกมันเข้าไปในถนนพวกมันจะถูกปิดกั้นโดยอาคารทั้งสองข้างและคุณไม่สามารถมองเห็นพระราชวังขนาดใหญ่ได้อีกครึ่งชั่วโมงต่อมาขบวนรถก็หยุดลง หัวหน้าทีมได้ริเริ่มที่จะมาที่ทางซานและรถม้าของเขาและเรียกพวกเขาลงมาคุณมาถึงสถานที่แล้วจากนั้นคุณมีอิสระที่จะย้ายไปรอบๆแต่คุณต้องไปที่สนามรบใหญ่เพื่อลงทะเบียนภายใต้ชื่อชเรก โพสต์ได้จัดเตรียมไว้ให้คุณแล้วยกเว้นการเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมคุณสามารถย้ายไปรอบๆได้อย่างอิสระเราได้ลงทะเบียนตัวตนของคุณเมื่อคุณอยู่ในเมืองดังนั้นคุณจะไม่มีปัญหาใดๆตราบใดที่คุณพกเหรียญตราผู้สูงศักดิ์ติดตัวไปด้วยมีข้อควรระวังบางประการที่เตือนท่านในศาลบรรพบุรุษห้ามต่อสู้กันเมื่อค้นพบแล้ว เขาจะต้องเผชิญกับการลงโทษจากทีมบังคับใช้กฎหมายของศาลบรรพบุรุษและจะถูกประหารชีวิตยิ่งกว่าระดับเทพไม่มีสิทธิ์บินในราชสำนักแม้ว่าจะอยู่เหนือระดับเทพพื้นที่การบินก็ต่างกัน และระดับเทพของประชากรข้าราชบริพารไม่มีคุณสมบัติที่จะบินได้ คุณต้องใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้แน่นอนว่าการต่อสู้ในโคลอสเซียมนั้นไร้ขีดจำกัดนอกจากนี้ อย่าเข้าใกล้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์และพระราชวังของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิเทียนจริงตามความประสงค์ เมื่อคุณก้าวเข้าไปในเขตหวงห้าม คุณจะต้องตายอย่างแน่นอน นอกจากนั้นไม่มีข้อจำกัดเพิ่มเติม หลังจากที่คุณได้เข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมแล้ว เราจะจัดการรับคุณกลับพร้อมกัน คุณสามารถไปที่โคลอสเซียมเพื่อลงทะเบียนอย่างช้าที่สุดภายในเจ็ดวันเข้าใจไหม ถังซานพยักหน้าตอบและหัวหน้าทีมก็เพิกเฉยและไปยุ่ง ขบวนรถหยุดที่หน้าร้านขนาดใหญ่ชื่อหลิงซี ตามความเข้าใจระหว่างทางร้านค้าของราชากวางกระจายอยู่ทั่วแผ่นดินใหญ่ ไม่เพียงแต่ในฝั่งเผ่าอสูรแต่ยังอยู่ด้านข้างของเผ่าวิญญาณอีกด้วย พวกเขาเป็นร้านค้าที่ดีที่สุดอันดับสองในทวีปนางฟ้าทั้งหมด นี่เป็นเมืองเคอรี่เพียงแห่งเดียวที่สามารถจัดการได้และถือได้ว่าเป็นการดำรงอยู่ที่มั่นคง ในแง่เศรษฐกิจการดำเนินงานของเมือง เคอรี่ที่อาศัยจิตวิญญาณของกวางและปีศาจนั้นไม่ได้อ่อนแอจริงๆ เรือปีศาจกวางได้รับความโปรดปรานอย่างมากจากจักรพรรดิปีศาจนกยูงในช่วงปีแรกๆ ดังนั้นเขาจึงจงรักภักดีต่อเผ่าปีศาจนกยูง แต่ในความเป็นจริง ด้วยทรัพยากรทางการเงินของพวกเขา แม้ว่านกยูงราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จะถูกแทนที่โดยราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ฟีนิกซ์สายเลือดของพวกเขาจะไม่สั่นคลอน ความสามารถในการต่อสู้กับสายอสูรกวางสีทอง ปีศาจแรดวิญญาณ กวางอสูรย่อมมีความมั่นใจโดยธรรมชาติ วูบิงจิมองไปที่ทางซานและทางซานกล่าวว่า ออกจากที่นี่ก่อนและอาศัยอยู่ในที่ของฉัน พวกเขาทั้งหมดมาที่ศาลบรรพบุรุษเป็นครั้งแรก สิ่งสำคัญที่สุดคือการสังเกตสถานที่นี้ให้มากขึ้น แน่นอนในตอนนี้พวกเขาเป็นคนแรกๆสิ่งที่เราต้องทำคือนัดพบกับจางฮาออกซวนแม้ว่าจางฮาออกซวนไม่ได้บอกว่าเขาจะเข้าสู่ศาลบรรพบุรุษได้อย่างไร แต่นายกเทศมนตรีผู้นี้ซึ่งเป็นระดับพระเจ้าแล้วจะต้องมีวิธี ท้ายที่สุดสำนักงานใหญ่ขององค์กรไถ่ถอนอยู่ในศาลบรรพบุรุษ และคราวนี้เขามารายงานการทำงานของเขาเมื่อออกจากคาราวานหลิงซี ทั้งซานและคนอีกห้าคนก็ติดตราของขุนนางบนหน้าอกเพื่อระบุตัวตน ต่างจากเมืองอื่นๆ พวกเขาแทบไม่เคยเห็นมนุษย์อยู่ในลานเดียวกัน แต่ประชากรบ้านบรรพบุรุษนั้นร่ำรวยกว่าในเมืองเคอรี่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป่าวิญญาณบางตัวที่มีลักษณะเหมือนพืชชัดเจนยิ่งทำให้ตาสว่างสำหรับพวกเขา แม้ว่าเผ่าวิญญาณจะมีร่างมนุษย์เหมือนกันแต่ลักษณะภายนอกของพวกมันมักจะสัมพันธ์กับประชากรของพวกมันเองพวกมันมีเง่าบนหัวมีดอกอยู่บนไหล่และมีเถาวัลย์โบกอยู่บนหลังมีทุกชนิด สมาชิกทั้งห้าคนของทีมเชเรกรู้สึกวิงเวียนอยู่ครู่หนึ่งเห็นได้ชัดว่ากฎหมายและระเบียบในศาลบรรพบุรุษนั้นดีมากและบางครั้งทีมบังคับใช้กฎหมายที่สวมชุดดำก็จะผ่านไปเมื่อพวกเขาผ่านไป ผู้สัญจรผ่านไปมาจะใช้ความคิดริเริ่มเพื่อหลีกเลี่ยงลานบ้านบรรพบุรุษมีบรรยากาศเงียบสงบถังซานและคนอื่นๆทำได้เพียงมองเห็นทิศทางโดยทั่วไปเท่านั้นและหลังจากที่เข้าใจทิศทางแล้ว พวกเขาก็เดินไปที่ส่วนลึกของลานบรรพบุรุษตามข้อตกลงกับจางฮาออกซวนพวกเขาพบสถานที่ที่จะปักหลักก่อนแล้วจางฮาออกซวนจะมาหาพวกเขาโดยธรรมชาติหลังจากเดินมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมง คนทั้งห้าก็หยุดอยู่หน้าอาคารสูงแห่งหนึ่งโรงแรมดูมีขนาดใหญ่และมีประตูที่ประตูสูงกว่าห้าเมตรเห็นได้ชัดว่านี่เป็นของสัตว์ประหลาดและวิญญาณที่สูงเราอาศัยอยู่ที่นี่หรือวูปิงจี้ถามถังซานถังซาน กล่าวว่าแค่อาศัยอยู่ที่นี่วูบิงจิเดินเข้าไปในแนวหน้าและทั้งห้าคนอยู่ในไฟด้วยรูปร่างของมนุษย์มันดูเล็กมากที่นี่พอเข้าประตูมาก็มีล็อบบี้โรงแรมสูงยี่สิบเมตร การตกแต่งภายในของล็อบบี้เป็นแบบเรียบๆแต่ทำให้คนรู้สึกกดดันภาพนูนต่ำนูนสูงบนผนังเป็นรูปเสือขาวรูปทรงต่างๆกัน แน่นอนว่าโรงแรมแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่หรืออาจเป็นสมบัติของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่